ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดและอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดการประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าทัพหนึ่งแนวรบเดือดระอุอีกครั้งหนึ่งครับกลายเป็นเขมรเปิดฉากตั้งแต่ช่วงเช้าส่งผลให้ F สิบหก ของไทยเราครับก็ปูพรมถล่มแบบจัดหนักจัดเต็มถึงสี่ลูกนะครับพร้อมกับกองทัพไทยเรามีการโต้กลับมากกว่าสองร้อยนัดเรียกว่าวันนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมก่อนที่จะมีการเจรจาพูดคุยถึงการประชุมอาเซียนและยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับเขมรมีการบินโดรนป่วนกว่าสี่สิบลำบริเวณสนามบินของไทยเราซึ่งงานนี้อาจจะล้ำหน้าไปมากกว่าเดิมก็ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์อัปเดตล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนที่เรียกว่ายังเกิดเหตุการณ์ปะทะอย่างรุนแรงครับซึ่งก็มีรายงานตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับว่าทางฝั่งกัมพูชานั้นเนี่ยเริ่มเปิดฉากยิงเข้ามายังฝั่งไทยเราก่อนในช่วงตั้งแต่ตีสี่สามสิบนาทีเลยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ระอุและยังดูเดือดอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะชายแดนของกองทัพภาคที่หนึ่งฝ่ายความมั่นคงของไทยเราครับก็เปิดฉากใช้อาวุธหนักจัดหนักจัดเต็มโต้กลับเขมรเหมือนกันซึ่งก็เริ่มเข้าปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่สมรภูมิบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อที่จะยึดพื้นที่คืนครับและก็ยึดเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นทางพลตรีวินไทยสุวารีครับโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยมันเป็นแผนทางทหารที่เราเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้โดยฝ่ายไทยเราครับสามารถควบคุมพื้นที่บ้านหนองจานได้บางส่วนตอนนี้ก็ถูกประเมินเป็นพื้นที่สีส้มไม่ใช่พื้นที่สีแดงนะครับเป้าหมายก็คือจะขยายการควบคุมให้ครอบคลุมทั้งหมดเป็นพื้นที่สีเขียวแต่ว่าบ้านหนองจานเนี่ยสมรภูมิส่วนใหญ่นะครับสภาพเนี่ยก็เป็นพื้นที่โล่งทำให้ไม่สามารถนำกำลังพลไปปักหลักได้อย่างปลอดภัยซึ่งถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปได้แต่ก็อาจจะถูกอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยระดมยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องจึงเป็นเหตุผลครับที่ทำให้กองทัพไทยเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้อาวุธหนักเข้าทำลายแนวลึกเลยเพื่อที่จะลดอันตรายและเปิดทางให้กำลังพลเข้าควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้อย่างเด็ดขาดและก็เพื่อสถาปนาพื้นที่ให้เกิดเป็นความมั่นคงถาวรอันนี้ในส่วนของพื้นที่บ้านหนองจานที่มีการเปิดแนวรบแบบระอุเดือดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยคือเรียกว่าเช้านี้เนี่ยหลายจุดตามแนวปะทะนะครับก็เดือดกันตั้งแต่เช้ามืดแล้วขอให้ประชาชนครับงดเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่สองหรือว่าโซนกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งขณะนี้ฝ่ายไทยเราก็ทำการยิงตอบโต้กลับด้วยปืนใหญ่นะครับก็มีรายงานเหมือนกันว่ากัมพูชามีการเสริมกำลังที่บ้านจากกาโกและก็บ้านโอเบยเจินตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้วแล้วจากรายงานเบื้องต้นนะครับที่ได้รับมานะชาวบ้านในพื้นที่ครับยังสามารถได้ยินเสียงปืนใหญ่จากฝั่งไทยที่ตอบโต้เขมรไปแล้วมากกว่าสองร้อยนัดอย่างชัดเจนคือเราตอบโต้กันแบบระอุดูเดือดมากๆซึ่งก็เป็นการระดมยิงจรวดหลายลำกล้องของไทยเราครับ เอส เค ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรก็ทำการโจมตีตำแหน่งฐานบัญชาการของเขมรและปูพรมทุกอำเภอติดกับชายแดนจังหวัดสระแก้วเลยซึ่งเมื่อวานนี้ครับกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงเช่นเดียวกันว่า เขมรครับขี่รถถังเข้ามาเสริมกำลังตามแนวชายแดนตาพระยาสระแก้วยิงเข้ามาใส่ฝั่งไทยเราจากนั้นไม่รีรอเลยครับกองทัพอากาศส่ง เอฟ สิบหก เนี่ยขึ้นบินทิ้งไข่ถึงสี่จุดทั้งบ้านบึงตะกวนและก็บ้านตาพระยาซึ่งรายงานนี้ครับออกมาจากสื่อกัมพูชานะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยเราก็ทิ้งระเบิดใส่พื้นที่บึงตะกวนจำนวนสี่ลูกซึ่งเป็นฐานที่มั่นฐานทหารของเขมรครับเรียกว่าเป็นฐานบัญชาการเลยก็ว่าได้แล้วบวกกับรายงานเพิ่มเติมล่าสุดออกมานะครับก็คือตรวจพบโดรนสี่สิบลำครับบินก่อกวนใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิโดยเราเนี่ยจะมีการหารือในที่ประชุมสมชในช่วงเช้านี้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็ต้องเร่งหาสายรับเขมรนะอาจจะเป็นทีมรับจ้างเนี่ยมาบินในไทยแถวนั้นก็ได้เพราะว่าในเรื่องของโดรนเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในระยะที่ห่างเกินไปมันก็บินไม่ได้นะครับต้องอยู่ในระยะรัศมีไม่เกินห้ากิโลเมตรแหละคนที่มาบินโดรนก่อกวนในสนามบินสุวรรณภูมิของไทยเราถึงสี่สิบลำถ้าเกิดเป็นเขมรจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มหนักไปกว่าเดิมแล้วนะครับถ้าเกิดมาบินก่อกวนในพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวกับแนวการรบเลยเนี่ยเราก็ต้องถล่มเอาให้ราบคาบเป็นหน้ากองเหมือนกันก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดกับกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับที่มีการดุเดือดอย่างต่อเนื่องเพราะเหมือนกับการเจรจาหยุดยิงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับการประชุมอาเซียนในวันนี้ต้องจับตาเลยครับและที่ผมบอกแหละเราอาจจะใช้โอกาสนี้ในการรุกคืบแล้วก็ยึดพื้นที่ได้พอยึดพื้นที่เสร็จสับปั๊บเนี่ยประกาศเจรจาหยุดยิงหยุดยิงทันทีถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่ได้เปรียบครับก็จะสามารถทำได้ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับโซนกองทัพภาคที่หนึ่งของไทยเราด้วยนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่ยังดูเดือดไม่แพ้กันนะครับถึงแม้ว่าเราจะสร้างความได้เปรียบแล้วก็ควบคุมพื้นที่ได้มากกว่ากับโซนกองทัพภาคที่สองครับรายงานออกมาล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้บริเวณชายแดนพระวิหารครับทั้งฝ่ายไทยเราแล้วก็ฝ่ายเขมรนั้นมีการสาดปืนใหญ่ใส่กันไม่ยั้งและก็อาจจะดุเดือดมากยิ่งกว่าทุกวันด้วยกับเฉพาะตรงนี้นะครับบริเวณชายแดนเขาพระวิหารเองทั้งผามอยแดงห้วยตามาเรียเอ่ยแต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่มันเดือดก็คือห้วยตามาเรียเนี่ยแหละครับที่เขมรนั้นหวังใช้เป็นประตูครับเข้ายึดคืนพื้นที่ภูมะเขือแต่ว่าในจุดยุทธศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขมรยึดได้ก็ต้องยอมรับนะแต่ผมเชื่อว่าทหารไทยเราเนี่ยตั้งรับที่มั่นที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราสถาปนาแบบแข็งแรงมากๆการที่เขมรจะขึ้นมายึดมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถึงแม้ว่าจะมีการระดมยิงอย่างหนักเข้ามาก็ตามในพื้นที่ห้วยตามาเรียนะครับก็เป็นช่องเขาแหละที่อยู่ระหว่างกลางโดยเขมรเนี่ยยังคุมพื้นที่อยู่ตรงนั้นเอาไว้นะครับจะปีนขึ้นมาบนเขาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ทำได้ยากมากๆแล้วเมื่อคืนนี้ครับพื้นที่ช่องอานม้าเนี่ยก็มีเสียงหมาหอนตลอดทั้งคืนเลยซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่ตลอดทั้งวันยังคงเกิดการปะทะกันอย่างหนักโดยเฉพาะการใช้ปืนใหญ่และก็เครื่องยิงลูกระเบิดอย่างหนาแน่นในพื้นที่ผามอยแดงและก็ภูมะเขือซึ่งทางกองทัพภาคที่สองเนี่ยก็มีการสรุปสถานการณ์ล่าสุดออกมานะครับทางพื้นที่ช่องอานม้าเอ่ยช่องบกเอ่ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไทยเราก็ยังสามารถควบคุมจังหวะการยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีความแม่นยำสูงขณะที่ฝ่ายกัมพูชานะครับมีการใช้รถถังยิงตอบโต้ในช่วงค่ำแต่ว่า ยังไม่สามารถผลักดันแนวรบได้สำเร็จเดี๋ยวเรามาไล่เรียงตั้งแต่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนครับโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกนั้นก็ตรวจพบการยิงอาวุธประจำกายเป็นระยะซึ่งลักษณะครับเป็นการยิงตรวจแนวขณะพื้นที่ช่องอันม้าครับฝ่ายกัมพูชาก็ถอนกำลังไปตั้งแนวรับที่สองห่างจากพื้นที่สู้รบราวสิบกิโลเมตรและก็ใช้โดรนบินตรวจการฝ่ายไทยเราอย่างต่อเนื่องโอ้โหถอยไปไกลมากนะครับสิบกิโลเนี่ยส่วนชายแดนจังหวัดศรีสะเกษครับรายงานล่าสุดทั้งซัมแตโดนตวนภูผีสัตโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่าถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการยิงปืนใหญ่และก็ปืนครกตอบโต้กันอย่างรุนแรงที่สุดเลยซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยิงกดดันเราเป็นระยะโดยเฉพาะบริเวณเขาสัตโสมและภูผีนั้นก็ยังระอุอย่างต่อเนื่องขณะที่ฝ่ายไทยครับมีการยิงตอบโต้ไปยังจุดตรวจพบการยิงหลายครั้งพร้อมกับใช้โดรนทิ้งระเบิดทำลายที่ตั้งของฝ่ายตรงข้ามจนได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับส่วนบริเวณผามอยแดงห้วยตามาเรียของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและก็เขมรก็ปะทะกันตลอดทั้งวันเลยด้วยอาวุธประจำกายบ้างด้วยปืนคอบ้างส่วนพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหินแปดก้อนครับก็มีการยิงแบบประปรายซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเฝ้าตรวจและยิงกดดันเป็นระยะอยู่อีกหนึ่งจุดครับเป็นชายแดนจังหวัดสุรินทร์ครับก็ต้องบอกว่าเริ่มจากพื้นที่ช่องจอมช่องเปลือและก็ช่องระยีรวมถึงพื้นที่ปราสาทคณานะครับฝ่ายไทยเราเนี่ยก็สถาปนาที่หมายและตึงกำลังอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทคณาครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยใช้รถถังยิงเข้ามายังฝั่งไทยเราแต่ก็ไม่เกิดความสูญเสียส่วนอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ครับก็เป็นปราสาทตาควายกับเนินสามห้าศูนย์ช่วงนี้เราก็ใช้รถ เจ ซี บี เคลียร์พื้นที่นะครับบวกกับรถเนี่ยเหยียบกับระเบิดทำให้ยางล้อหน้าเสียหายแต่ว่ากำลังพลของไทยเราปลอดภัยแล้วต่อมาครับก็พบการยิงจากฝ่ายกัมพูชามายังยอดเนินและในช่วงเย็นเนี่ยมีการตรวจพบการเคลื่อนยานรบไทยเราก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงสกัดเอาไว้ก่อนในขณะที่พื้นที่ช่องกลางและก็ตามเมืองทมนะครับฝ่ายไทยเราก็ตึงกำลังตลอดแนวเลยโดยเฉพาะพื้นที่ตามเมืองทมครับกัมพูชาเนี่ยมีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับมายังด้านทิศใต้ของตัวปราสาทตามเมืองเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอีกจุดหนึ่งพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับในส่วนของช่องสายตะกูนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงตึงกำลังเผชิญหน้ากันตลอดแนวเลยและนอกจากนี้ในพื้นที่ส่วนหลังครับจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็สามารถตรวจพบจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวนสี่ลูกยิงตกในพื้นที่ทิศใต้ของบ้านหนองจูบตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ยังไม่พบการรายงานความเสียหายหรือว่าการสูญเสียขึ้นมาเขมรก็เริ่มระดมยิงในพื้นที่พลเรือนของไทยเรามากขึ้นแต่ก็มีคำถามออกมาเยอะแยะมากมายนะครับว่าทำไมเราถึงไม่มีจรวดหลายลำกล้องที่ยิงสู้กับจรวด บี เอ็ม ของเขมรบ้างคำตอบก็คือทัพบกของเราเนี่ยมีจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี อยู่แล้วนะครับแต่ว่าของเรานำวิถีครับยิงแม่นตามเป้าไม่ใช่เป็นการยิงแบบสเปซสปะแบบจรวดของเขมรเขมรเนี่ย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับจะเน้นทำลายที่หมายแบบรัศมีวงกว้างอย่างน้อยๆเนี่ยห้าร้อยเมตรต้องมีในจุดนั้นนะครับสำหรับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรนะพอยิงมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะกระจายกันเลยประมาณห้าร้อยเมตรประมาณนี้นะครับส่วนฝั่งไทยเราไม่ได้มีการกระจายก็ ไม่ได้สร้างความเสียหายมากกับเขมรเพราะว่าเราเอาตรงเป้าครับเล็งฐานนี้เล็งจุดนี้เล็งช่องนี้มันก็อยู่ตรงนี้แต่ว่าเขมรไม่ใช่แบบนั้นครับเขาเล็งอีกจุดหนึ่งมันโดดไปอีกจุดหนึ่งซึ่งระยะห่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยกับรัศมีแล้วการทำลาย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของไทยเราเนี่ยมันก็ทำลายได้ยากเนื่องจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับอยู่บนรถแล้วพอยิงปั๊บเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะกับสี่สิบลำกล้องก็ย้ายหนีทันทีนะครับวิ่งหลบไปในชุมชนบ้างหรือว่าตั้งรถยิงจากชุมชนบ้างเพื่อเป็นโล่มนุษย์ป้องกันไทยโจมตีทางอากาศเพราะฐานไทยเราสุภาพบุรุษครับไม่ยิงพลเรือนเขมรดังนั้นเราก็เลยแบบเบี่ยงเบนไปทำลายที่ตั้งคลังเก็บกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มากกว่าหรือว่าที่จอดซ่อนพรางเนี่ยส่วนทางฝั่งทัพบกเนี่ยก็ยิงปืนใหญ่สู้แทนโดยจรวดสี่สิบลำกล้องนะครับคือสามารถยิงได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีก็หมดแล้วนะครับการที่ เอ สิบหก ของไทยเราจะขึ้นไปเนี่ย บี เอ็ม ของมันก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนอ่ะอันนี้แหละที่เขมรแก้เกมมาดีต้องยอมรับว่าแก้เกมมาดีมากรบกันมาทั้งหมดสิบห้าวันครับเราสามารถทำลายได้เพียงแค่หนึ่งระบบหนึ่งคันเท่านั้นกับจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องตรวจการกันต่อไปแล้วครับสำหรับเรื่องนี้เพราะเขมรมี บี เอ็ม เนี่ยน่าจะประมาณสี่ร้อยระบบได้สี่ร้อยลำได้และนี่ก็เป็นการอัปเดตในส่วนของกองทัพภาคที่สองนะครับหลายพื้นที่ยังคงร้อนระอุนะถึงแม้ว่าหลายพื้นที่เราจะสามารถควบคุมและก็สถาปนาได้แบบหมดจดก็ตามแต่เขมรผมว่าวันสุดท้ายของการหยุดยิงเนี่ยเขมรจะเติมระดมกำลังมาอย่างหนักซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องเอาใจช่วยพี่น้องฐานในเราในแนวหน้าด้วยนะครับบวกกับสถานการณ์ตอนนี้จะมีการประชุมครับในวงวานอาเซียนซึ่งก็น่าจะมีการพูดถึงเรื่องของการหยุดยิงระหว่างไทยเรากับเขมรนะครับบวกกับสหรัฐอเมริกามีการเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งโดยเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเลยนะครับที่ออกมาระบุในแถลงการเมื่อวานนี้ได้เรียกร้องอีกครั้งให้ไทยและก็เขมรยุติความขัดแย้งโดยขอให้ทั้งสองประเทศครับถอนอาวุธหนักยุติการวางทุ่นระเบิดและก็ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพอย่างครบถ้วนขณะเดียวกันสหรัฐเนี่ยก็ขานรับการที่ผู้แทนชาติสมาชิกอาเซียนครับจะประชุมกันในสัปดาห์นี้ก็คือวันนี้นี่แหละก็น่าจะมีการพูดถึงอย่างแน่นอนนะครับคงต้องรออัปเดตสถานการณ์กันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ប៉ែនេះហើយជីវិតដាក់កំភ្លើងផ្លោងនៅចិត្តកុំប៉ែបាញ់ទៀតហើយបាញ់ទៀតហើយនេះបាញ់ទៀតហើយនេះ។
ប៉យប៉ែតហើយជីវិតដាក់ភ្លើងផ្លោងនៅជុំប៉យប៉ែបាញ់ទៀតហើយនេះ បាញ់ទៀតហើយនេះ បាញ់ទៀតហើយនេះ
ไม่ลงถึงแล้วนี่ ไอ้เหี้ยเร็วๆหน่อย โอ้ย แรงมากเลย โทรตามมาดิ โอ้ย เฮ้ยตายแล้วกู
จ้า